สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะเดินทางไปเกาะล้านกันนะคะ การเดินทางก็เริ่มจากนั่งรถตู้มานะคะ แล้วก็มาลงกันที่แหลมบาลีฮายเป็นท่าเรือนะคะ ที่จะข้ามฟากไปเกาะล้าน ค่าโดยสารเรือก็คนละ สามสิบ บาทนะคะ ไปกันเลยค่ะ ถึงแล้วค่ะเกาะล้าน อันนี้ก็เป็นที่พักของเรานะคะ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศรอบๆค่ะ ที่พักเราก็จะยื่นลงไปในทะเลนะคะ หลังจากเข้าที่พักกันเรียบร้อยแล้ว พักผ่อนกันสักครู่หนึ่งนะคะ แล้วก็โปรแกรมแรกของเราก็คือจะขี่รถไปที่หาดเทียนค่ะ ส่วนรถก็ทางที่พักจัดเอาไว้ให้นะคะ
อุ้ยหมา น้อง จะเหยียบน้องนะ
หรือใครจะไปเช่าเอาเองก็ได้นะคะ วันละสามร้อย ถึงแล้วค่ะหาดเทียน
น้ำสวยมาก
ตามที่เห็นเลยนะคะ น้ำทะเลสวยมาก แต่จะบอกเลยว่าครีมกันแดดค่ะ ห้ามลืมเด็ดขาด สวยมาก โอ้โห น้ำใสมาก ต่อไปเราก็จะมาแวะคาเฟ่กันนะคะ ที่นี่ก็ See You Again Cafe ค่ะ
สะพานแมว
บรรยากาศในร้านก็ประมาณนี้นะคะ สวยงามมาก โอเค เหมาะกับการถ่ายรูป เครื่องดื่มก็นี่เลยค่ะ น่ากินมาก ต่อมาก็นี่เลยค่ะ จุดชมวิวหลวงปู่ทวด มองลงไปด้านล่างก็จะเห็นหาดตาแหวนนะคะ ก็เดี๋ยวไปขับรถเล่นดูบรรยากาศหาดตาแหวนด้านล่างกันนะคะ ถึงแล้วค่ะ นี่หาดตาแหวนค่ะ ก็จะมีของขายนะคะ เสื้อผ้า มีเตียงผ้าใบ มีร้านอาหาร มีโรงแรม ประมาณนี้นะคะ ส่วนใหญ่คนที่มาแบบ one day trip นะคะ ที่ไม่ได้ค้างคืนก็มักจะมาที่หาดตาแหวนกันนะคะ เพราะว่ามีทุกอย่างครบสะดวกสวยงามนะคะ
มันเป็นร่องทะเลเลย
ค่ะ หาดตาแหวนก็เป็นอีกหาดหนึ่งที่สวยงามมากนะคะ มุมนี้ก็จะเป็นเอ่อจากมุมท่าเรือหาดตาแหวนนะคะ ก็ทางเดินไปหาดตาแหวน นี่นะคะ ซูมให้ดูสักนิดหนึ่ง และนี่ก็คือตลาดหน้าบ้านค่ะ ช่วงเย็นๆก็นี่เลยค่ะ เดินหาอาหาร อาหารทะเล อาหารต่างๆมากมาย อื้อหือ อาหารทะเล ครกทะเลนะคะ นี่นะคะ ส้มตำเกาะล้าน ร้านนิยมหอยนะคะ อาหารเยอะแยะมากมาย นี่เลยนะคะ เดี๋ยวจัดอาหารทะเลไปเลยค่ะ แม่ค้าย่างให้เสร็จเรียบร้อยพร้อมน้ำจิ้ม เดี๋ยวไปทานตรงที่ที่พักกันนะคะ นี่นะคะบรรยากาศที่พักตอนเย็นๆนะคะ ก็ระเบียงก็จะอยู่ในทะเลเลย นั่งกินอาหารทะเลกัน บรรยากาศดีมากเลย ลมแรง เย็นสบาย ที่เห็นไกลๆนั่นก็คือฝั่งพัทยานะคะ ก็วันแรกบนเกาะล้านก็ประมาณนี้นะคะ ที่เห็นนั่นก็มหาลักษ์คาเฟ่นะคะ วันที่สองบนเกาะล้านนะคะ นี่ก็สะพานไม้ทางเดินไปหาดสังวาลนะคะ ก็เป็นที่นิยมมาถ่ายรูปกัน เราก็ได้รูปมาเยอะเหมือนกันนะคะ แต่ไม่กล้าเอามาโชว์ นี่ก็ถนนไปหาดนวลนะคะ ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่มักจะมาถ่ายรูปกันตรงทุ่งหญ้าเนี่ยนะ เส้นทางตรงนี้ก็ยาวพอสมควรนะคะ ถึงแล้วหาดหนวด ก็สวยงามนะคะ แต่ละหาดก็จะสวยไปคนละแบบ น่ารักมาก ดูจะมีความสุขนะ น้ำใสนะคะ หาดต่อไปก็หาดตายายค่ะ ที่นี่ก็น้องเยอะนะ เจออีกแล้ว
ก็สวยอ่ะ เอ้ยแต่ชอบทรายอ่ะทรายมันไม่เหมือนกับหน้าหาดหน้าหาด
นี่ก็เป็นบรรยากาศหาดตาแหวนตอนเย็นๆนะคะ เดี๋ยวเราจะขับรถเลยเข้าไปไปดูหาดทองหลางกันค่ะ หาดทองหลางค่ะ ดูบรรยากาศตอนกลางคืนนะคะว่าจะเป็นยังไง เซเว่นอีเลฟเว่นก็มีนะคะ
ตอนเพิ่งมา
ร้านรวงต่างๆก็เยอะแยะมากมายนะคะ นี่ก็ตลาดหน้าบ้าน เสื้อผ้าอาหารต่างๆมีขายกันเยอะแยะเลย บุฟเฟ่อาหารทะเลก็มีนะคะ มาโซนนี้ก็จะเป็นพวกสถานบันเทิงนะคะ ร้านต่างๆ
นี่สองงานเนี่ย
ก็วันที่สองก็ประมาณนี้นะคะ เช้าวันที่สามนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูจุดชมวิวกังหันลมนะคะ ก็เนี่ยค่ะ กังหันลมเต็มไปหมดเลย
โอ้
เส้นทางขึ้นก็จะเป็นถนนเล็กๆนะคะ โค้งไปโค้งมาก็โหดทีเดียวเลยค่ะ
จะขึ้นไปอีกเหรอ โอ้ยเหี้ยตอนลงจะเป็นยังไงเนี่ย
ปล่อยไหลเบรกปล่อยไหลเบรก
เนี่ยค่ะ เส้นทาง
ไม่คิดทำไงวะเนี่ย
ก็ควรจะขับรถแข็งนิดนึงนะคะ
ไม่ทาง อะไรของมึงเนี่ย พากูมาไหนเนี่ย
มีเสียวนะคะ มีเสียว สูงและโค้งนะคะ
ขึ้นแล้วไม่ไหว
สูงแบบไม่มีอะไรกั้น
ถ่ายรูป ถึงแล้วถึงแล้ว
ถึงด้านบนแล้วนะคะ
สูงและสวยมาก
สวยมาก วิวดีมาก
น่ากลัวมาก ขึ้นไม่น่าจะลงได้
เนี่ยนะคะ ก็ สามร้อยหกสิบ องศา เดี๋ยวจะพาเดินดูรอบๆเลยนะคะ ทางขึ้นก็จะโหดหน่อยนะคะ แต่พอขึ้นมาถึงด้านบนแล้วก็คุ้มค่า ที่เห็นนั่นก็หาดแสมนะคะ ทริปนี้ก็ลืมนะคะ ไม่ได้ไปหาดแสมกัน ก็เดี๋ยวลงไปข้างล่างนะคะ
ไอ้สูบไปแล้วเหรอ
เออ
ทางลงก็นั่นนะคะ
เบรกเบรกดูทางก่อนอย่าเพิ่งไหล
คือของจริงจะชันกว่าในคลิปนะคะ มีโค้งหักศอก ไม่ไหวนะคะ ต้องขอลงมาเดิน ก็ข้างหน้าอีกศอกนึงนะคะ มีสองศอก
แค่นี้ละมั้ง
สุดยอด
ไม่ได้ตาย
น้องเขาบอกมีแค่สองสองเนี่ยหรอ
ก็ต้องค่อยๆลงนะคะ
แต่ชวนกูขึ้นมาว่ะ
วันสุดท้ายก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็ต้องไปเช็คเอาท์กัน แล้วก็เตรียมตัวกลับค่ะ เดินไปขึ้นเรือนะคะ เดี๋ยวจะกลับเข้าฝั่งกันแล้ว ก็ทริปเกาะล้าน สามวัน สองคืนก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ถ้าชอบยังไงก็กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วยค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ